หนาวมากแม่ เป็นบรรยากาศที่ใฝ่ฝันมานานมากเลยนะคะ ว่าเปิดประตูมาเนี่ยก็ต้องเจอหมอกประมาณนี้นะคะ อยากจะไปเชียงใหม่แต่เต็มที่ได้ไปเขาค้อนะ ก็มีคนถามเรื่องที่พักเยอะมากเลยเดี๋ยวแม่เงาจะรีวิวให้ ในคลิปนี้เลยนะคะ ใครยังไม่ได้ไปดูคลิปแรกย้อนกลับไปดูก่อนนะคะ เป็น The World ภูทับเบิกนะคะเดี๋ยวแม่เงาแปะลิงก์ให้อีกทีหนึ่งนะในใต้คอมเมนต์นะคะ ก็บรรยากาศดีมากดูดิ ชอบบรรยากาศอย่างนี้นานๆมากเลยทริปก่อนคลอดที่แปลว่าใกล้คลอดแล้วก็อยากมาเที่ยวนะจ๊ะสองคนนี้ก็ตีกันไม่เลิกเลยแม่บรรยากาศเอาตรงนะ ช่วงเช้าหนาวมากหนาวแล้วหมอกโคตรเยอะเลยแม่หมอกแบบเยอะมากเลยนะคะอันนี้แม่เงาก็ลงมากินอาหารเช้านะคะเขามีข้าวต้มให้มีอะไรให้เดี๋ยวให้ดูอันนี้คือหมอกนะคะ มีข้าวต้มมีไข่ลวกคืออันนี้จะเป็นรวมกับในที่พักนะคะ รวมราคาห้องพักเลยนะคะ ก็ได้เยอะมากๆเลย ไข่ลวกเนี่ยเขาเบิกได้ไม่อั้นเลยเพราะว่าจะไปจ่ายตังค์เพิ่มเขาบอกว่าฟรีโอ้โหดีมากเลย ก็จัดมาเลยเพราะว่ากินอยู่ ก็แต่งตัวนะคะ เตรียมตัวกลับบ้านเลยเพราะเขาไม่ให้เช็คเอาท์เกินไม่เกิน 11 โมงนะคะ ก่อนกลับก็ดูโอ้โหมันหมอกเยอะมากอะแม่แล้วก็หนาวด้วยนะคะ ก็ let's go ค่ะ เตรียมขับรถลงเขานะคะ แล้วเวลาป๊าป๊าคืออ้วกเลยนะคะ ไม่เคยขึ้นเขาเลยครั้งแรกในชีวิต แต่ก็คุ้มค่ากับการมาค่ะ เพราะว่าบรรยากาศสวยมากแม่ อันนี้ก็แวะซื้อกาแฟนะคะ ข้างทางดูจะบอกว่าโอ้โหดูหมอกดิไม่เลิกเลยก็กินกาแฟข้างทางนะคะ ระหว่างที่จะลงเขานะคะ ก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะแม่เงาก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมาเยอะมากเลยนะ แล้วก็กลับจากที่พักกลับบ้านแม่เงามัน6ชั่วโมงตอนนี้เหลือ4ชั่วโมงนั่งจนตูดชาเลยแม่เฮ้ยแล้วกลับมาไปนี่ก็ซ้ำอะไรกุ้มแชร์กับโต๊ะนะคะ ก็เตรียมตัวอาบน้ำขึ้นละหมาดนะเพื่อนๆก็มารอใบนี่นะถามใบนี่ไปเที่ยวมากอดได้บ้างไปหนึ่งกลุ่มนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ